นึ่งกลอยอีกแล้วค่ะวันนี้นึ่งกลอยอีกแล้ว นึ่งกลอยแซ่บหลาย ซื้อกลอย3 กิโลนึ่งกินเกือบทุกวันเลยใส่บักอื้อค่ะพี่น้องจ้าบักอื้อใส่ทั้งไตเด้อนี่เด้อ นั่นโอ้สิเปื่อยแล้วต้น เสร็จแล้วเราก็สิเอามาคลุกกับบักพร้าวขูดนะคะแล้วก็น้ำตาล จบค่ะพี่น้องจ้าแซ่บแท้ๆหนึ่งต่อค่ะยังบ่สุกค่ะ เอาค่ะพี่น้องสิพามาค้นก่อยเนาะนี่ นึ่งกลอยเรียบร้อยเลยเด้อค่ะ สิค้นใส่ กับบักพร้าว บักพร้าวนี่เป็นบักพร้าว ออกจากแก่นิดนึงนะคะเพราะว่ามันบ่มีบักพร้าวทึนทึกเนาะ ซื้อบักพร้าวขูดมาโลดค่ะใส่เลยนะคะ พอดีหนึ่งสุกแล้วนะคะกะเทออกไว้ อันนี้สิแซ่บที่สุดเลยนะคะเด้อแซ่บ เด้ออย่าลืมว่ามันแซ่บ นี่ เอาน้ำตาลใส่ค่ะพี่น้องจ๋าเอาน้ำตาลโรยเลยอย่าใส่เยอะเด้อ เพราะว่าหมาหวานบักอื้อมันพอแห้งแล้วนะคะ นี่ คนเลยค่ะพี่น้องจ๋าบัดที่นี่ คนเลยพี่น้องเอ้ยเข้ากันดีคักแซ่บหลายดินี่ พ่อตาเรากินดีพ่อตาอยู่เฮือนเรากินดีก็เลยมาเค็ด หนึ่งเกือบซุมื้อ สั่งไอ้ กอยจาก เพจในเฟซบุ๊กนะคะอุ้ยแซ่บอีหลีเด้นี่นี่ นี่ค่ะคั่นใส่เขาเหนียวนุบใส่กันเลยคันเฮาบ่คั่นรสชาติมันก็สิอีกต่างหากเด้ค่ะ คั่นแบบนี้ล่ะนี่คั่นไปจนมันเห็นบ่ค่ะกอยมันจะอยู่ไผอยู่มันอยู่แต่คันเฮาคั่นแล้วปั๊บมันก็จะเป็นเนื้อเดียวกัน มันสิเข้ากันได้ไหมพี่น้องกินได้ก็กินแซ่บพร้อมนี่นี่ นี่คั่นรสค่ะนี่คั่นรสหรือไผสิบ่อยากคั่นก็เอาทัพพี คนก็ได้แต่ว่าแม่ครูอ้วนว่าแม่ครูอ้วนรุ่นว่ามันบ่เข้ากัน เนาะนี่ค่ะ อยากได้มันก็ใส่มันอยากได้หวานก็ใส่หวาน แซ่บหลายค่ะพี่น้อง ผู้ใดยังบ่ทันเฮ็ดก็เฮ็ดลองเบิ่งเด้อค่ะ แซ่บหลายค่ะ คันเฮาบ่อยากมันหลายบ่อยากหวานหลายก็บ่ต้องใส่ค่ะ ใส่นิดเดียวเพราะมันมีรสชาติ แม่ครัวก็บ่ได้ใส่หลายเด้อนี่ แม่ครัวรุ่นก็บ่ได้ใส่หลายค่ะ ส่ำนี้แล้วเด้อ นี่คือการ คลุกกลอยคลุกกลอย คลุกกลอยที่นึ่งสุกกับฟักทองที่นึ่งสุกแล้วนะคะ ผู้ใดอยากกินแซ่บก็เฮ็ดลองมึงเด้อ เนื้อกลอยก็จะนุ่มไปนำกันเบิดค่ะ อ่อนอ้วนๆไปนำกันเบิด แซ่บค่ะพี่น้องจ๋า มามามา พี่น้องผู้ใดบ่ทันได้เฮ็ดกิน เฮ็ดกินลองเบิ่งนะคะ แซ่บมาก นี่แหละค่ะ เฮ็ดกินส่ำนี่แหละ เฮาก็ใส่ถุงมือค่ะ ใส่ถุงมือแล้วก็คน บ่เป็นตาขี้เดียดหม่องใด นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วเด้ค่ะนี่ กินได้ค่ะ เพราะว่า